เพราะว่าไม่แน่ใจว่าโซดาเนี่ย จะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่า เพราะว่าโดยส่วนตัวเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างเล่นอะไรรุนแรง นะฮะอาจจะต้อง ต้องฝากฝังเพื่อนๆให้ให้อภัยโซดาด้วย ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนะ
ตื้นตันใจค่ะ ดีใจที่ที่น้องเขา จะได้บวชค่ะ
หลานจะได้บวชเป็นสามเณรดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจตั้งแต่วันแรกที่เขาไปบอกแล้วว่าเขาได้คัดคัดเลือกตัวนะคะดีใจมาก
จากที่ดูเข้ามาสองวันทางทาง True นะคะ ก็ ดูแล้วมั่นใจดูคิดว่าเขาเอ่อถึงเวลาจริงเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีอะค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขาที่เขา ทำอะไรที่เซอร์ไพรส์กับเรานะฮะรู้สึกดีใจแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่า เขาน่าจะได้รับสิ่งที่ดีๆ จากการเรียนรู้ในครั้งนี้
ดีใจค่ะดีใจมากเลยค่ะว่าน้องเอ่อจะมาบวชแล้วอะค่ะก็อยากให้เขาเอ่อเป็นเด็กดีแล้วก็มีสมาธิอะค่ะ
ดีใจครับวันนี้และก็มันเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่ลูกได้มาบวชทดแทนบุญคุณ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ปลื้มใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าวันนี้แบบลูกได้บวชแล้วก็แบบว่าจะได้รู้แบบ รู้จักว่าการแบบว่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาจะได้แบบมีสติแล้วอาจจะดีขึ้นกว่าปกติอะไรเงี้ยที่เขาเป็นอยู่นิสัยอะไรเงี้ยค่ะ
ความคาดหวังก็ อยากจะให้เขา ผ่าน กิจกรรมตรงนี้ไป ไปให้สำเร็จนะครับคือไม่ได้หวังเป็นแบบดีเลิศอะไรคือขอให้ผ่าน แล้วก็เอาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
สนมากเลย <laughs> แต่ก็โอเคก็ก็ก็รู้สึกดีเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเข้ากับเพื่อนๆได้ ได้ดีอะค่ะ
ก็คิดถึงอยู่ แล้วก็เป็นห่วงด้วย ว่าเขาจะจะซนไหมจะดื้อไหมจะเชื่อเชื่อฟังพระอาจารย์ไหมอะไร
ก็น่ารักดีนะคะ ยังซนปกติอยู่ ค่ะหวังว่าเดี๋ยวตอน เอ่อห่มผ้าเหลืองแล้วจะ กิริยามารยาท <laughs> งดงามสมกับการ เป็นพระอะค่ะแต่ถ้าตอนนี้ยังปกติเด็กทุกอย่างเลยค่ะ
ย่าว่าย่าคาดหวังนะอยากจะให้เขาเปลี่ยน พฤติกรรมที่เด็กเกินไป เพราะรู้สึกว่าท่าทางเขาจะเด็กกว่าเพื่อนหมายถึงว่าพฤติกรรมที่แสดงออก
ขอบคุณคุณสุภชัยที่มี อะไรดีๆให้กับเยาวชน สิ่งที่ได้มันไม่ได้ที่น้อง ครอบครัวได้เพราะว่า ทุกคนก็หันมาคือการที่ดูแลเขาดูเฝ้ามองดูลูกในในในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความที่เขาซึมซาบบทเรียนหรือสอนที่พระอาจารย์สอนทุกอย่างเนี่ยคนรอบกายเขาก็ได้ ทุกคนรอบกายได้น้องก็ได้แล้วสิ่งที่จะได้ต่อไปก็คือมันก็คงจะเผื่อแผ่ไปถึง เพื่อนถึงโรงเรียนถึงประสบการณ์ดีๆที่เขาได้ได้ได้ครั้งนี้
เพราะว่าถ้ามองแล้วก็คือน้องเขาเริ่มมีอะไรที่พัฒนาการขึ้นขนาดยังไม่ได้บวชจริง เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุยกับแม่นั่งอยู่ด้วยก็เห็นว่าเออแต่ก่อนเขาไม่ไม่ยอมรับนะว่าเขาจะรังแกน้องแต่พอเอ๊ะเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์ปรากฏว่าเออเขายอมรับว่า เขาต้องฝึกตัวเองแล้วว่าเออการที่เขาแสดงบางอย่างไปอาจจะไม่ถูกต้อง
ชีวิตใหม่ของเด็กชายทั้งเก้าคนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากความตั้งใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ในตลอดเวลา สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด วันเนี่ยการบวชเป็นสามเณรในครั้งนี้ภาคฤดูร้อนเขาจะได้อะไรไงบ้าง แล้วสิ่งที่เขาจะปฏิบัติเขาจะทำได้ไหมเขาจะทำตามกิจของสามเณรที่ต้องถือศีลต้องประพฤติปฏิบัติให้เข้ากับครรลองคองธรรมได้มากน้อยแค่ไหน
เอาละจากนี้ไปให้ลูกๆว่าที่นาคสามเณรนะลูกนะ ได้ หยิบขันมีขันเล็กเพื่อตักน้ำในภาชนะ
ใช้ใช้มือได้ไหมครับเรา
ใช้มือเลยเนาะ
ใช้มือของเราเลยแล้วกัน
สองมือลูกสอง
สองมือประนมเลยแทน
สองมือ
น้ำ
ทำลักษณะยังไงดีคุณป๊อป อ่าสองมือ
เหมือนกำลัง
กวักน้ำ
ใช่ไหมฮะ
เจริญพร
แล้วยังไงครับเอากวักน้ำ
อ่ายกขึ้นมาแล้วหนูเอาไปลูบที่ฝ่าเท้าคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นการตอบแทนที่พ่อแม่เคยเลี้ยงดูอาบน้ำให้เรามาตั้งแต่เราเป็นเด็ก ตัวเล็กๆเนี่ยชำระอุจจาระปัสสาวะให้เรา
ครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสที่ลูกจะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยการล้างเท้าให้พ่อให้แม่ ถ้าเท้าคุณพ่อคุณแม่เราสะอาดแล้วหยิบผ้านะลูกนะหยิบผ้า ด้านหน้าพานแพร เทียนแพรหนูเอาไปเช็ดเท้าให้กับคุณพ่อคุณแม่
ผ้าสีฟ้าๆนี่นะครับ
เช็ดคนละผืนลูกเช็ดเลยนะครับต่อไปจะเป็นพิธีขอขมา
การที่เรามอบเทียนแพเนี่ยเรามีความหมายอย่างไรเหรอคะ
มีความหมายจากเทียนแพเหมือนเราสังเกตเห็นดอกมะลินะจะมีดอกมะลิมีดอกกุหลาบมีเทียนแพเพื่อเป็นการกราบขอขมาขออโหสิกรรมจากพ่อจากแม่ มาตาปิตเร ปะมาเทนะ ได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม จำไว้นะลูกลูกคนใดกล้าเอาส่วนที่สูงที่สุดคือศีรษะหน้าผากแตะลงไปที่ปลายนิ้วเท้าของพ่อของแม่นั่นแหละลูกหนูเข้าใกล้ความประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่างยิ่งแล้ว
พิธีการนี้เป็นพิธีการที่สำคัญก่อนที่เราจะเข้าสู่ การเป็นสามเณรนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีของน้องๆนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมบัณฑิต ได้ลงมาเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์เลยนะครับ ผมต้องบอกว่าน้องๆทั้งเก้าคนนี้มีบุญมากนะครับ นอกจากจะทำให้ทางบ้านได้เห็นกระบวนการพิธีกรรมต่างๆแล้วตอนนี้ได้บวชแล้วทำให้ ทุกคนได้เข้าสู่วัด
ใช่
ได้อาศัยขอบผ้าเหลืองชายผ้าเหลืองของเราเนี่ยนะครับเข้าสู่วัดมาปฏิบัติธรรมมาฟังเทศน์ฟังธรรมมารู้กระบวนการพิธีต่างๆนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญได้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มความปลื้มปิติให้กับ ญาติมิตรของเราด้วย
เดี๋ยวเราจะแห่ไปพร้อมๆกันทั้ง เก้า ครอบครัว เก้า ขบวนนะคะ เลขเก้านี่ถือว่าเป็นเลขที่เป็นสิริมงคล